เข้าใจโค้ดทำไมเจ็บมันหล่อจังวะ
บ้านไหนบิน
สองตัวหนึ่งช่วยหน่อยช่วยหน่อย
จอดไหน
อ๋อผมไม่ตรงเวลา หกโมงเป๊ะเลยนะถ้าทำไงมันซ้อมอยู่อะ ถ้าจะถ้าตอนนี้จบเร็วก็ทันอะ
สวยเดี๋ยวขวา
ไอ้ที่เนื้อ
ตัวนี้กอได้ตัวนี้กอได้
เออ
เนื้อเนื้อ
แม่มึงแล่เนื้อเหรอไอ้สัตว์
ตีเนื้ออีกแล้วไอ้หูโดนตีเนื้อ
เนี่ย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 วิ่งกันอยู่เต็มไปเนี่ย เออ
นี่ไง
แม่ ทำไมมาช่วยคุณพีนเดินอ่ะเนี่ยยุบอยู่ สอง สวยน็อกสองแล้ว
นี่นี่มีแค่สามตัว
บ้านเมืองหรือเมืองหรือเมือง
ในสลับ
สวยเรือเรือตี้เรือตี้ปากกาเตี้ยปากกาขึ้นมายิงกูตรงนี้
แต่มันโผล่ไปเจอเลยนะเว้ย
ไปเจอเลย ขวา
โล่งมากมันเป็นหลุม เออเอามันคืนหนึ่งที่เหี้ย
สองสอง
ใส่กู
หน้าห้องเลยหน้าห้องเลย ห้องในสุด
มาดิ
กูโดนไฟเบรกอะโดนไฟเบรกโดนไฟเบรก
อ๋อแม่
เจ็บมาก
คู่เลยแหละตัดยัดแม่ ข้างล่างน้องป่ะ
ขวาตัวนึงขวาตัวนึง
สองตัวสองตัวเลย เล่นก่อนเล่นก่อน
ขวาอยู่ขวาอยู่ขวา สวยตัวนึงตัวนึงขวา สวยสมองสมอง
หน้าตายมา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 
พี่โดนขวายิงอะไรจะยิงตัวสัตว์
ตัวเดียว
ไอ้เหี้ย หลอกไม่ได้นะที่ต้องขึ้นหาเล่นตรงบุ๊กอะ บุ๊กเล่นมาปะ
มาหน่อยหน่อย
หน้าบ้านหน้าบ้านเข้าบ้านไปแล้ว
เฮ้ย
เออ
หลังน้ำน้ำเหี้ยอะไรบี
เจอเดิมเจอเดิม เจอเดิมเจอเดิม เจอเดิม เจอเดิมเจอเดิมเจอเดิม
โอ้วิ่งเหี้ย
สวย
สวย
มาพี่โอเค
เอาวีวันเนิร์ฟ
สวยจิน
อ่าบาวิบาวิสไตอ่ะ
ตัวไปเม็ดนึงตามตัวไปเม็ดนึง
ช่วยไปช่วยไปช่วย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 
ไปแล้ว
ตามอยู่ตามอยู่บีตามอยู่
รถออกซ้ายซ้าย รถมาใส่มือ ราชการแล้ว เฮ้ยระวังเขาเลยนะระวังมันเนียนนะ
ฮัลโหล
อ๋อเขาเดียวกันนะโอเคมา
เข้าไปขวามือ
สวย
สวย ชิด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 
ชิดน็อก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  อีกตัวนึงหน้าชุบกันมั้ย
หน้าผมหน้าผมหน้าผม เจ็บแล้ว
หน้าผมคือ
ชั้นสอง
อ๋อเดี๋ยวพี่ขึ้นไปในกลางพี่ขึ้นไปในกลาง หมดแล้วใช่ปะ
เหลือตี้ขวาเหลือตี้ขวา
อีตี้ต้องมาเดี๋ยวกูออกไปออกไปเลยสองตัวสร้างนะ ข้างในตัวหนึ่งข้างนอกตัวหนึ่ง
สวย
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
ตัวนึงน็อกแล้ว
โอเค
กูสินะ
กูว่าแล้ว
โอ้โห
โอ้โหกูว่าแล้วจริงด้วย อ๋อ
โอ้โหเย็ดแม่
เฮ้ยมีคนมาเช็ค เจ็บ
รอรอรอ
ของพี่บีตามขึ้นไปเลย สวย
ตรงมาไปทางทางทางเดิ
ตามอยู่ตามอยู่ โอ้โหหน้าหลังไอ้เหี้ย โอ้โหหน้าต่างอะไรยังมีอีกสวย พี่ปอนเหรอ
ใช่ใช่
ชั้นสองชั้นสองเจอแล้ว
สวย
หมดแล้วสวย ตอนบ้านหัวแตก
ตัวเป็นหนึ่ง
สวย
หมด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  นี่ไงเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปบ้านนี้มีตัวหนึ่งนะเดี๋ยวบ้านบ้านบ้านขวามือปอนระวังเจ้าเออบ้านนี้ปอน ปอน
ตึกตึกตรงข้าม ตึกก็เป็นตึกนึงอะ
อุ้ย
ดูเพื่อนมันดูเพื่อนมัน
ตามตามตาม ไม่อยู่ในแบร์เลย
ไอ้เหี้ย เหี้ยเหมือนกัน
มาแล้ว
มีรถอยู่ใต้บ้านมีรถอยู่ใต้บ้านเอารถใต้บ้านไปนะ
บ้าน บ้านน้องของสาม อุ้ยอย่าลม
เอาหัวสองเม็ดแล้วโว้ย
โคตรฟุกไอสัตว์
จิมมี่ตีแบงค์
ผู้มีกระสุนทองครับพี่ไหม
ไม่มีอ่ะ ถือกระสุนเขียวอยู่
เฮ้ย หลังยิงมา
ลงกินไม่ได้ล่าง ไอ้บี กูเพิ่งจะพูดไป มึงนี่มันซ่าจริงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกินระวังเน็ตระวังเน็ต
เห็นละ
โอ้โห
ซ่านะซ่าซ่าบินสวยตัวขึ้นมาขึ้นมาตัวบิน
ใช่พี่ผมจำชื่อได้
ขวา
สวย
สวยบินจ้า เจนเพื่อนเจนเพื่อนปั๊มยาอยู่
อีกตัวนึงตัวนึงอยู่ฝั่งซ้ายไปกิน
เจอบอลมาไหน
น้อยตัวนึงน้อยตัวนึง
ขวาขวาเนินต่ำ
เฮ้ยระเบิดมา
กี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวเห็นตัวเดียว เดี๋ยวมันได้อยู่ขวาบน สวยบิน เราเราเราหาหาบังเกอร์ดีกว่าพี่เราตรงนั้นชุบไม่ได้พี่
แต่ขึ้นแล้วแต่ขึ้นแล้วบึ้มแล้วบึ้ม
ผมมาพี่
ชั้นสามชั้นสามชั้นสามน้องพี่ปอน
โอเคชั้นสามน็อก
รอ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 พี่เน็ต ใช่บิน
ใช่
หมูกรอบน่าจะเหลือตัวเดียวนะ
เออไปฆ่าแม่งเลย
ผมก่อนน้อง
เฮ้ยเอาเอาเฮ้ยอย่างนี้ไม่ตัวเดียวนะพี่ นี่ไงนี่ไงบ้านเหลือบ้านเหลือใช่ไหมชั้นสองใช่ไหม
ใช่
พี่ไฟให้บินอ้าว
เฮียแล้ว ยิงอย่างนาน
เดี๋ยวบอล
สวยเดี๋ยวชี้ขวาให้เดี๋ยวชี้ขวาให้ สวยอีกตัวนึง
โอ๊ยโอ้โหอยู่ข้างนอก
เราซ้ายเจ็บมากเดี๋ยวเดี๋ยวให้ สวยอีกตัวนึง
สมองให้หน่อย
ทำตัวนะ
เจ็บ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 
อุ้ยอะไรอ่ะสัตว์
บ้านซ้ายบ้านเหลืองซ้ายแล้ว
หน้าบ้านเจ็บมากแมวอ้อมขวายิงฟรีมั้ง สวยเพื่อนอยู่ห้องน้ำเพื่อนอยู่ห้องน้ำ
ไปก่อนไปก่อน
กูห่างมึง เหรอ
เฮ้ยเฮีย
เฮียมาจากไหนวะ
นี่แหละไอ้เฮียไอ้ตัวนี้กูไอ้เฮียโดนนี่หว่า
พี่บอกบ้าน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 พี่คานใช่ไหม
เออพี่คานยาวเลย
กูเนี่ย
สวยมีตัวหนึ่งบินสองตัวสองตัวในบ้านน่ะ
โอเคดักไฟดักแล้วไฟดักแล้วไม่เป็นไร
แต่ป้าพอไฟอ่ะเออ
ชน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 
ก็รู้ ต้องวิ่ง โอ้ย ขอบวงอ่ะ หน้าบีน่ะน็อกอยู่
เดี๋ยวได้ bro
กูแตก มึงแคมป์หรอมึงแคมป์หรอ
ต่ำไปดิ
คนไทยเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เย็ดแม่ต้องช็อตเหี้ยมาดิช็อต ที่แบบเหี้ย เจอแล้วตรงกลางถูกปะ
เฮ้ย
ขวามองอยู่เมื่อกี้
พี่ก็เห็นนะเราก็
แม่กูซ้ำอ่ะเฮ้ย
กูถึงกูถึงแล้ว ดูท้ายกลับให้บอล
เหลือตัวเดียวข้างในบอล
เดี๋ยวกูปอนเล่นขวาให้บิน
บ้านน็อกบ้านน็อกบ้านน็อก
เอาเดียวแล้วปะ นี่ไงปั๊มเลือดเหรอไอ้สัตว์ อุ้ยคุณน้อง
ไปบิน โอ้กระสุนหมด
หนึ่งหนึ่ง มาดิสัตว์จัดโลกไปแล้ววะ
Woo let's go baby
ได้แน่นอนสี่คิว เว้ย เอาเว้ย เออ เออมายิงเลือดเลยเออสวย เป็นไง เขาเรียกว่า ใช้ตัวล่อ
เฮ้ย
น้อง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  อย่าบังกูนะอย่าบังกูนะ
โอ้ เชียร์ ดูพี่บอลพี่บอลพี่บอล
โอ้โหเฮียหมดหวัง ขวาได้ยังอยู่ตัวนึงแต่อยู่ฝั่งนี้ตัวนึง วิ่งล็อก
อ๋อข้างนอก
น้องแล้วขอบคุณ
เรียกบนบ้านให้อยู่ บนบ้านอยู่ชั้นสอง
น้อง
ล็อกสองล็อกเออ บีบ้านบ้านข้างพี่มีตัวนึงบิน
หัวข้างบนมีนะครับ
บ้านไหนพี่น้อง
มีมีเกาะมีอะไรปะ
เอาเดินเดี๋ยวกูค้ำจากบนเขาให้
อุ้ย
สวย
เอาดิ
ตัวไหนเนาะ
ซ้ายซ้าย
เฮ้ยโอ้โหแม่งชอบว่ะ
น้องน้องน้องได้
ใต้ปอนมาชกปีเล่นเลย
เลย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 
เดี๋ยวคานเดี๋ยวคานเข้าไปเดี๋ยวคานเข้าไป
นิ่งลูกพี่ลูกพี่นิ่งนิ่ง
โอเค ผมคงต้องไปแล้วล่ะ
สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะมีเรื่องมาประกาศนะครับทางเพจ Conaxy ได้มีปุ่มผู้สนับสนุนกันแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเข้าไปกดก็ได้เลยแค่เดือนละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเล่นหรือการสตรีมของ Conaxy โมรออะไรอยู่ไปกดกันเลยไป